หลังจากไหว้ก็เริ่มขอกราบ
เราตกใจไหม
ตกใจเราบอกว่าตลกแล้วตลกแล้ว เธอฉันไม่ใช่แม่เธอจ้ะ ฉันพูดเลยตลกแล้วไหว้ก็ตกใจแล้วขอร้องว่าไหว้เฉพาะที่บ้านพอไหว้เฉพาะที่บ้านพอ หลายๆคอมเมนต์ที่แพทชอบเลยคือ เขาเคารพเราดีกว่าเขาตบตีเราไหม เขาเคารพเราดีกว่าเขาแบบเอาเปรียบเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งหมดเลยไม่ต้องดราม่าเลยนะคะคือทั้งหมดมันเกิดจากสิ่งที่เขาอยากทำมันเป็นสิ่งที่เขาทำเราสบายใจ แล้วเขารู้สึกดีเราก็โอเคเราไม่ต้องถามว่าเขาทำกับแม่กับแม่เขาทำค่ะเขาทำ ว่า คืออันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเขากับแพทห่างกัน14ปี แพทคือพี่เขา ผู้ใหญ่เลยอะการที่เขาจะเคารพเราอะมันไม่แปลกแล้วแพทไม่ได้บังคับ มันไม่ได้เกิดจากการบังคับว่า ถ้าเธอไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะไม่คุยกับเธอนะไม่แต่เป็นการที่เขามาขอทำ เขาขอทำคือหมายความว่าเหมือนเขาไปดูดวงอะไรของเขามา แล้วดวงเขากับดวงเรามันเหมือนข่มกันมันเป็นสัตว์ใหญ่ทั้งคู่ แล้วเขาก็มองว่า ถ้าขัดกับเราอ่ะจะไปได้ไม่รอด หมอดูก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเธอต้องไหว้เขาทุกวันจากไหว้ก่อนเนาะต้องไหว้เป็นการแก้เคล็ดว่าให้เขาอ่ะ เหมือนให้เขาแบบให้เคารพเราเหมือนแบบเรายอมนะเรายอมนะหลังจากไหว้ก็เริ่มขอกราบ
เราตกใจไหม
ตกใจเราบอกว่าตลกแล้วตลกแล้ว เธอฉันไม่ใช่แม่เธอจ้ะ ฉันพูดเลยตลกแล้วไหว้ก็ตกใจแล้ว ขอร้องว่าไหว้เฉพาะที่บ้านพอ ข้างนอกก็คือกูดูแก่เลยเข้าใจเปล่า14 ปีเข้าใจเปล่าอย่าได้ยกมือไหว้ข้างนอกเด็ดขาดขอ นางก็แบบเหมือนนางทำแล้วนางรู้สึกดีมั้งตอนหลังก็เลยแบบขอเทิดทูนกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้บังคับ อย่างที่บอกเราไม่ได้เราแชร์กันเฉยๆซึ่งพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นน่ะเราก็จะเห็นแบบคนหลายๆคนหลายๆมุมมองถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งเลยอ่ะ หลายๆคอมเมนต์ที่แพทชอบเลยคือ เขาเคารพเราดีกว่าเขาตบตีเราไหม เขาเคารพเราดีกว่าเขาแบบเอาเปรียบเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำของเขาแล้วแพทก็ไม่ได้เป็นคนไปบังคับให้เขามาทำอะไรเงี้ย
แล้วมันเห็นผลกับชีวิตคู่เรา
ดีนะคะคือแพทว่าตัวเขาด้วยแหละคือจริงๆอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามว่าทำไมแพทถึงคบแต่เด็ก เปล่าแต่เด็กเข้ามาหา คือต้องบอกน้องเราอ่ะก็เด็กนับก็ห่างกับแพทตั้ง13-14 ปี การที่แพทอยู่กับมันมันก็ดึงดูดเด็กเข้ามาหาเราด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใจจริงๆอ่ะสเปคแรกๆเลยคืออยากได้คนที่อายุมากกว่าอยู่แล้วแต่ในเมื่อมันไม่มีอ่ะแล้วคนที่เด็กกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเพราะทุกวันเนี้ย เขาที่เด็กกว่า14ปีเขามีความคิดมากกว่าคนบางคนที่แก่กว่าแพทอีกหรืออายุเท่าแพทอีกแล้วความรับผิดชอบของเขาอะตลอดระยะปีกว่าที่ผ่านมาค่ะเขาไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย Day one ยังไงวันเนี้ย Day ที่400ของเขาอะก็เหมือนเดิม
มันผ่านสำหรับพี่แพทยัง
อ๋อแพทพูดกับเขาแล้วค่ะว่าขอดูอีกสักปีหนึ่งแพทก็ยังพูดกับเขาเหมือนเดิมว่าแพทติดตรงที่ว่าเราห่างกันเยอะเกินไป ปีหนึ่งละค่ะปี
แต่เขายังไม่ได้ให้สถานะ
คือเรารู้กันอยู่สองคนแต่เรื่องจะมาเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ยแพทก็คุยกับเขาไปแต่แรกแล้ว
แพทด้วยไหมอ่ะ
ด้วยค่ะ เขาก็เชื่อเพราะหมอดูก็ทักเขาด้วยเช่นกันว่า อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว เขาก็บอกว่าดูหลายๆคนที่ผ่านมาเนาะ
แสดงว่าอีกปีหนึ่งถ้าโอเคก็คือแบบ เนี่ยแหละคนเนี้ยแหละ
อาจจะใช่ใช่แพทก็คุยกับเขาเหมือนกันคือแพทก็ยังเหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ยังไม่ เชื่อว่ามันจะดีได้กว่านี้ได้ยาวเท่าไหร่วะ ได้เท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยตัวเรายังไม่มั่นใจในตัวเราเลยก่อนหน้านี้เราคิดว่าโอ๊ย คนนี้แหละแต่ก็เป็นเราเองที่แบบโอเคเธอไปเถอะ เรายังไม่ได้เลยอ่ะเราจะมามั่นใจอะไรกับเขาเราก็เลยบอกว่าเออถ้าเธอยืนระยะได้อีกสักปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
แล้วอีกนะคะ
แต่เหมือนความแต่เหมือนความรักครั้งเนี้ยเนาะ มันตีคู่มากับเรื่อง ดวงดูดวง
ดวงงานทุกอย่างเลยอ่ะโอ้เขาดูดวงบ่อยกว่าแพทอีกเอาจริงงงบอกว่าหนูลูกหนูดูดวงบ่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
นี่เรียกแฟนเหรอ
หนูลูกค่ะหนูดูดวงบ่อยจังเลยค่ะ คือมันตลกอ่ะเอะอะฉันน่ะเรียกเขามาดูเปิดไพ่ให้ฉัน อีนี่ต่อคิวแล้วหนึ่ง ดูอะไรนักหนาแล้วเขาจะดูแต่เรื่องความรักอย่างเดียว
คือเขาอยากจะให้มันไปในทาง
ใช่ แพทก็จะแอบถามแบบพี่เขาดูเรื่องอะไรอ่ะ เปิดอันแรกเลยคือความรักเป็นยังไง แก้ไขยังไงคือเราเลยโอ้โหพยายามเยอะเนาะ
เห็นความพยายาม
พยายามใช่เห็นความพยายามแบบในการที่จะประคองยังไงก็ได้วะให้อยู่กับอีนี่ให้ได้แบบ นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจไหมประทับใจไหมดูความพยายาม
โอ๊ยจริงๆจะบอกว่า สิ่งที่เขาทำมากกว่ามันทำให้เราแบบ ยังอยู่จุดนี้กันได้อะไรเงี้ยคือถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบเนี้ยแพทเชื่อเลยว่ามันจะจบไปนานแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจตั้งแต่เรื่องอายุอยู่แล้วแต่ว่าเขาพิสูจน์ว่าเฮ้ยอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆจริงๆจริงๆค่ะจริงๆเลยเขาทำทุกอย่างจนแพทแบบ
เขาอยากทำอะไร
เกินไปอ่ะ จริงๆเกินไป ถามบ่อยมาก
แล้วนางตอบว่า
อยาก ทำให้แล้วเขาก็จะพูดเสมอว่าอ่ะเดี๋ยวดูนะจากวันแรกเนี่ย ว่าเขาทำอะไรไว้ วันจนไปเรื่อยๆเลยอ่ะเขาก็จะเป็นอย่างนั้นแพทก็บอกเอาเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนเออขอดูก่อน
แล้วจริงๆพี่แพทได้ดูดวง
ไม่คือดูอะส่วนใหญ่อะผิดกันเลยนะเขาจะดูความรักก่อนแพทจะดูงานก่อน งานเงินลูกแล้วค่อยความรัก
เออ
เพราะฉะนั้นอะเขาจะเห็นแล้วว่า step ของแพทและความรักมันเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตไปแล้วหมายถึงความรักแบบชีวิตคู่อะค่ะ
อืม
มันคือสิ่งอันดับสุดท้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยรู้ว่าเขาควรจะอยู่จุดไหนในชีวิตเราถ้าเขาเรียกร้องมากเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาจะสังเกตทุกครั้งเวลาแพทดูดวงหรืออะไรเงี้ยสิ่งแรกเลยคืองานดีไหมคะเงินดีไหมลูกชายเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ความรักล่ะ ถ้าเขาเห็นถ้าเขาอยู่ในชีวิตเขาจะสังเกตเลยว่า1 2 3 4ของแพทอันดับที่4เลยคือความรักเพราะนั้นถ้าเขาเรียกร้องขึ้นมาเป็นอันดับ1เขาจะต้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้
เออ
ถูกไหม
บอกว่าให้กราบเท้ากราบอีกสักนิดไหมโอเคไหม
ถ้าเกิดให้มากกว่ากราบอ่ะ
อะไรนะ
ให้มากกว่ากราบ
ไม่ต้องแล้วขอร้อง
ก่อนออกจากบ้านอ่ะให้สวัสดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ แค่นี้ก็เยอะแล้วเอาจริงๆแพทก็บอกแค่นี้ก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแพทก็ยังถามอยู่ว่าทำจริงๆหรอวะอะไรเงี้ย ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลยค่ะ
ก็ยาวมาเป็นปีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ตั้งแต่วันแรกที่เขาดูดวงเลย
เรียกว่ากราบรายวัน
ทุกวัน ทุกวันแล้วแพทก็แบบ
วันแม่มีดอกมะลิมาไหม
มี จริง
คือวันแม่เอาดอกมะลิมาเลยเหรอ
จริงจริง ฉันไม่ใช่แม่เขานะแต่คือแพทเชื่อว่าเขาเคารพจริงๆไม่ล้างเขารับไม่ได้เลย
เขามีมาล้างเท้า เอายังนะ
ไม่ได้เลยคือแพทก็งงมากพวงมาลัยอ่ะเขาเตรียมให้ลูกเรา แล้วเขาก็มีของเขา
เออ
เธอบอกว่าอีกนิดเดียวอ่ะฉันจะแบบอยู่ในจุดที่เป็นแม่เธอแล้วนะเขาบอกว่าเขาสบายใจอ่ะจบ
เรียกว่าตอนนี้เป็น
รักและบูชา
ใช่แล้วที่บ้านเนี่ยเห็นกันทุกคนนะคะ
แล้วบ้านผู้ชายเขาว่ายังไงให้ผู้ชายเขาทำ
แพทก็ถามเขาว่าเขาก็เฉยๆคืออาจจะด้วยความที่ บ้านเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โตเองมาตั้งแต่เด็กคือเขาอะไปเรียนที่อังกฤษมา7 ปี กลับมาก็คือเจอฉันเลย
อืม
ความผูกพันใดๆอะซึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แพทรู้สึกแบบไปกันได้ด้วยคือเขารักครอบครัวค่ะเขาอะจะคอยแบบช่วยเหลือครอบครัวตลอดแบบใครกึ้งกลางมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเธอจ๋า เธอต้องกลับบ้านไปหาแม่เธอทำแบบนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อฉันทำอยู่แล้ว เขาทำอยู่แล้วไม่ได้เธอไม่ได้พิเศษกว่าแม่ฉันเข้าใจป่ะฉันทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่
เรียกว่าตอนนี้เป็น
ได้รักและเคารพแต่แพทก็บอกว่าถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ฉายาแพทคุณแม่ลูกสอง
ใช่ใช่ ตลกมากเหมือนลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็ก
เออ
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนจริงๆ โอ้ยเราบ่นก็บ่นทั้งคู่อย่างเงี้ย
ถ้าอยากขอกราบแล้วพี่แพทจะมี
ไม่มี คืออย่างที่บอกอะค่ะ แต่แล้วแพทเหมือนคนแก่เลยลูบหัว
เจริญเจริญอย่างนี้เหรอ
ขอบคุณแพทก็จะแบบขอบคุณขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจแบบว่าพอเขาสวัสดีมาก็เออสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขากลับมาแล้วก็เออขอบคุณขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ สรุปแฟนหรือแม่
นั่นน่ะดิแต่ทั้งหมดเลยไม่ต้องดราม่าเลยนะคะ คือทั้งหมดมันเกิดจากสิ่งที่เขาอยากทำมันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วสบายใจ
อืม
แล้วเขารู้สึกดีเราก็โอเค เราไม่ต้องถามว่าเขาทำกับแม่กับแม่เขาทำค่ะเขาทำ
โอเคค่ะ